กิมฮั้วเหนียวเหนียวหรือกิมฮั้วฮูหยิน หรือที่คนไทยเรียกติดปากว่าเจ้าแม่ดอกไม้ทอง ท่านเป็นเทพประธานบุตรที่มีคนเคารพนับถือกันมาก โดยเฉพาะ มณฑลกวางตุ้งและฮ่องกง จะมีการจัดวันรำลึกถึงท่านอย่างยิ่งใหญ่ ตำนานของท่านมีหลายที่มา บ้างก็บอกว่าท่านเป็นเซียนบนสวรรค์ องค์หยกของทรงเตจึงส่งลงมาเกิดในโลกมนุษย์ เพื่อให้มาคุ้มครองเด็กและสตรีให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ โดยเฉพาะไข้ทรพิษหรือฝีดาษซึ่งเป็นกันมากในสมัยก่อน แต่ตำนานที่เชื่อถือกันมากที่สุดในนิทานพื้นบ้าน กล่าวถึงเด็กหญิงอายุ10 กว่าขวบ ซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกว่าเซี่ยวเซียนกอ หรือเซี่ยวสินกู ตำนานแรกกล่าวไว้ว่า ครั้งหนึ่ง ในวันขึ้น5ค่ำเดือน5ตามปฏิทินจีน หรือตรงกับวันไหว้ขนมบ๊ะจ่าง ในงานแข่งเรือมังกร มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่ากิมฮวย บังเอิญพลัดตกน้ำ ต่อมาศพจึงลอยขึ้นน้ำ โดยข้างร่างศพมีรูปปั้นไม้ หน้าตาคล้ายเด็กหญิงผู้นั้น ร่างกายไม่เปื่อยเน่า หนำซ้ำยังมีกลิ่นหอม ชาวบ้านจึงเรียกท่านว่ากิมฮวยฮูหยิน เมื่อล่วงลับกลายเป็นเทพ จึงมีผู้คนมาบนบานศาลกล่าว ซึ่งเชื่อกันว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ต่อมาภายหลังศาลเจ้าได้ผุพังลงตามกาลเวลา ผู้ตรวจการเมืองชื่อตันหลิมได้บูรณะศาลเจ้าขึ้นใหม่อีกครั้ง จนเป็นที่กราบไหว้มาถึงปัจจุบัน อีกตำนานกล่าวไว้ว่า ครั้งหนึ่ง ภรรยาของผู้ตรวจการเมืองจือเซียน ซึ่งในขณะนั้นกำลังตั้งครรภ์แต่บุตรคลอดออกมายาก ฝ่ายสามีฝันว่ามีเทพยดาบอกให้เชื้อเชิญหญิงบริสุทธิ์นามหนึ่ง ชื่อว่ากิมฮวยมาที่บ้าน แล้วภรรยาจะคลอดบุตรได้โดยง่าย ผู้ตรวจการท่านนั้นจึงได้เสาะหาชื่อกิมฮวยจนพบ แล้วเชิญมายังบ้านของตัวเอง ซึ่งในขณะนั้นมีหมอตำแยรอทำคลอดอยู่แล้ว เมื่อกิมฮวยก้าวมาถึงประตูบ้าน ภรรยาก็คลอดบุตรในทันที ผู้ตรวจการดีใจเป็นอย่างมาก จึงขอบคุณและให้ของกำนัลอย่างมากมาย จนข่าวนี้ลือไปทั่วสารทิศว่าท่านมีความสามารถในการช่วยเหลือหญิงสาวให้คลอดบุตรได้โดยง่าย บ้างก็กล่าวว่าท่านมีเวทมนต์ จนผู้คนคิดว่าท่านเป็นเซียนบ้าง หรือเป็นแม่มดบ้าง เมื่อหญิงสาวรายใดใกล้คลอด ท่านก็จะถูกเชิญไปยังบ้านหลังนั้น เมื่อกิมฮวยโตขึ้นเข้าสู่วัยสาว ไม่มีชายหนุ่มคนใดกล้าเข้ามาตีสนิทและขอแต่งงานด้วย แล้วญาติก็อยู่ห่างกาย ไม่กล้าสุงสิงกับท่าน เนื่องจากคิดว่าท่านเป็นเซียน แล้วกิมฮวยก็ถูกบิดามารดาบังคับใช้เป็นเครื่องมือในการทำมาหากินสร้างรายได้ ด้วยความเปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง ในช่วงเวลากลางคืน ท่านจึงตัดสินใจเดินลงทะเลสาบไปอย่างเงียบๆ เมื่อผ่านไปหลายวันจึงมีผู้พบศพท่านลอยน้ำในสภาพร่างกายไม่เน่าเปื่อย หนำซ้ำยังมีกลิ่นหอมน่าประหลาดใจ จึงมีการนำศพของท่านไปฝัง แล้วอีกวันถัดมา ชาวบ้านจึงพบรูปปั้นไม้ลอยน้ำแล้วก็ตกใจเมื่อรูปปั้นนั้นมีหน้าตาคล้ายกิมฮวยที่เพิ่งเสียชีวิตไป ชาวบ้านจึงนำขึ้นฝั่งมายังศาลสถิตเป็นรูปเคารพ โดยชาวบ้านมักจะมาบนบานท่านให้สมหวังในการมีบุตร รวมถึงคนที่เพิ่งคลอดบุตร ก็จะขอให้ท่านช่วยพิทักษ์ดูแลปกป้องรักษาเด็ก โดยในปัจจุบันผู้ที่บนบานศาลกล่าวที่ศาลเจ้าท่าน มักจะแก้บนด้วยไข่แดงและขิงเปรี้ยวอยู่เสมอ วันรำลึกถึงท่านมี2วันด้วยกัน วันแรกคือวันขึ้น9ค่ำเดือน2ตามปฏิทินจีน ซึ่งตรงกับวันสำเร็จธรรม ส่วนอีกวันตรงกับวันขึ้น17ค่ำเดือน4นั่นก็คือวันเทวสมภพของท่าน และนอกจากนี้มักจะมีการไหว้ท่านร่วมกับเทพอีก2องค์กลายเป็นเทพทั้ง3โดยประกอบไปด้วยกิมฮั้วเหนียวเหนียว ชิดแช้เหนียวเหนียว และจูแช้เหนียวเหนียวนั่นเองครับ ถ้าประวัติที่ผมเล่าไม่ตรงกับที่ท่านไหนทราบมาต้องกราบขออภัย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ